สวัสดีค่ะเว็บนะคะ วันนี้จะออกไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ นี่เลยใส่หูแมวไปด้วยวันนี้ ดูชุดวันนี้นะคะ ใส่แบบธรรมดาพอนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเลี้ยงที่ร้านอาหารแถวๆบ้านนี่แหละ ใส่หูแมวไปด้วย เพราะเพื่อนชอบหูแมวนะคะ Happy Birthday เพื่อนแม็กด้วยนะคะ นี่ซื้อไปให้เพื่อนด้วยอันหนึ่งสองอันพูดผิด นี่ ซื้ออันนี้ไปให้เพื่อนด้วย ที่ ของเราอันนี้ อันนี้ของเพื่อนนะคะ ใส่ชุดแค่นี้พอนะคะ ไม่แต่งอะไรเยอะมากมาย เดี๋ยวคนเขาจะว่าเราอีก เดี๋ยวให้ดู ใส่ชุดนี้ไปนะคะ นี่หูแมวมิวมิว บ๊ายบาย